สวัสดีครับ พ้อกันคือเก่าครับพี่น้องกับช่องน้องเอิร์นโฟนเหมือนเดิมพี่น้องเมื่อนี้มามาเตะตะกร้อกับป๋าไก่ครับป๋าไก่อิเล็กทรอนิกส์กับป๋าเทพน้องเอิร์นโฟนครับพี่น้อง <laughs> ตอนนี้ก็รอลงแข่งขันกับพี่น้องก็เลยมาถ่าย วิติดชายแดน อันนี้ฝั่งไทยนะพี่น้อง อันนี้ฝั่งไทยครับ อันนี้อันนั้นฝั่งสปปลาวครับพี่น้องนี่คือแม่น้ำโขงครับบางทีพี่น้องบรรยากาศแม่น้ำโขง นี่
เป็นหมู่บ้านที่ติดชายแดน
ครับ อันนี้เป็น
แม่น้ำโขงเลย
บ้านคันท่าเกวียนครับอำเภอโขงเจียมจังหวัดอุบลครับพี่น้องผู้ใดผ่านมาก็มาเที่ยวได้พี่น้องเด้ออันนี้ก็มื่อนี้น้องเอิร์นโฟนกับป้าไก่อิเล็กทรอนิกส์ครับ มาเตะแต่ก็คิงถ้วยครับผม ก็เลยรอการแข่งขันกระทายรีวิวให้พี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งนะครับเด้ออย่าลืมกดกระดิ่งและกดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องเอิร์นโฟนเลยครับเด้อคลิปหน้าพ้อกันใหม่คลิปนี้ไปแล้วครับ บรรยากาศสวยงาม